ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวีวันนี้พามาดู รถไถ ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับนี่ ไถกบตอชังครับ กำลังมาครับ ดินก็ ถือว่าไม่แข็งนะผมว่า นี่ สภาพดิน ดูเปียกๆอยู่ <coughs> แต่ดูเหมือนไถ ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่เป๊ะๆไงไม่รู้ดูเหมือนเป็นร่องเป็นร่องอยู่นะครับ เป๊ะๆผานมันกดหน้าผมว่านี่ รถมันเป๋ รุ่นอะไรวะ เดี๋ยวจะพาดู พาเดินดู รุ่นอะไรวะแชมป์ครับแชมป์แชมป์แชมป์ MX สี่สามสี่ศูนย์ น่าจะเป็นผานเหลืองของคูโบต้านะตัวนี้ ใบหลังมันลอยครับ เวทมันไม่กดครับ ใบหน้ามันกดเกิน ตอนรุ่นตัวนี้น่าจะมีดับ น่าจะมีดับ control นะ คิดว่า ใบเวทเปลี่ยนใหม่อะ ใหญ่ เริ่มเทิมเลย มากับผานหกน่าจะเป็น ใบยี่สิบสองนิ้ว เนี่ยมันเป๋ ใบหน้ามันกดเกินครับ แล้วพาเดินดูเลย มันก็จะเป๋ๆถ้าภาษาบ้านผมมันระเวงระแวง ระเวงอ่ะนี่ มันเป๋ครับ เป็นร่องเลย นี่อาการรถมันเป๋ พอมันเป๋มันก็ไถไม่กบ มันก็จะเป็นร่องอยู่อย่างนี้ นี่เป็นร่องเป็นคูมันก็จะดูเป็นคูเป็นคูไป ใบหน้ามันกดเกินใบหลังมันไม่จิกครับ เวทมันไม่จิกเนี่ย ดูรอยเวทนะ รอยเวทมันไม่อยู่กลางร่องนะ มันบินออกข้าง เจอกันคลิปหน้าครับ ขอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ